เรื่องราวของพ่อค้าทาสที่หัวหมอวางแผนขายทาสคนโปรด แต่ทว่าทาสของเขาดันฉลาดและมีการศึกษา ทั้งสองเลยร่วมกันวางแผนหลอกลวงผู้อื่น กอบโกยเงินแบ่งผลกำไร ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแผนนี้มันจะเนียนเสมอไป หรือเขาจะตกเป็นแรงงานทาสจริงๆ แบบที่ไม่ทันตั้งตัวกันแน่ ในภาพยนตร์เรื่อง Skin Game เกมนี้ไม่มีสี แรกเรื่องมาในปีคศหนึ่งแปดห้าเจ็ด ที่รัฐมิสซูรี ในตอนนั้นเราจะได้เจอกับชายคนหนึ่งที่ขี่ม้าล่ามทาสของเขาเข้ามายังเขตชุมชน ชายคนนี้มีชื่อว่าควินซี่ และชายที่ถูกล่ามมานั้น เขาเป็นทาสชื่อว่าเจสัน ระหว่างทางเราจะได้เห็นแรงงานทาสมากมาย ที่ต้องทำงานเป็นขี้ข้าให้คนขาว มีตั้งแต่งานยากงานง่าย งานกรรมกรใช้แรงต่างๆนานา พอเข้ามาถึงย่านเขตชุมชน ควินซี่ก็ปลดเชือกที่ล่ามเจสันออก พาเจสันเข้าไปยังบาร์เพื่อประกาศเรียกทุกคน บอกว่าตอนนี้เขาเหลือทาสคนสุดท้ายแล้ว และเขากำลังจะออกเดินทางแสนไกล เลยว่าจะขายทาสคนนี้ บอกก่อนเลยว่านายเจสันทาสของเขานั้นเป็นทาสคนโปรดปรานเลยล่ะ ระหว่างที่กำลังประกาศขายอยู่นั้น เจสันก็พยายามขอร้องอ้อนวอนเจ้านาย อย่าขายเขาเลย แต่เจ้านายก็ทำเสียงดุไล่ให้เขาบีบนเก้าอี้ เจสันเดินนั่งหงอยทำตามคำสั่ง ก่อนควินซี่จะบอกน้ำหนักส่วนสูง และบอกว่านายเจสันทาสของเขาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ก็ฉลาดโคตรๆนิสัยดีดีรายยาวเรื่องความแข็งแรงต่างๆนานา จนคนในร้านก็เริ่มสนใจ เรียกให้เจสันถอดเสื้อดูหุ่น ในตอนนั้นแรงงานทาสสาวคนหนึ่งที่ทำงานที่นี่ เธอก็มองหน้าเจสันอย่างเห็นอกเห็นใจ เจสันทำตามคำสั่ง ปลดเสื้อโชว์รูปร่าง พร้อมขอร้องเจ้านายไปด้วย ไม่อยากให้ควินซี่ขายเขา จะเฆี่ยนตีเขาเท่าไหร่ก็ยอม ฟังแบบนั้นควินซี่ก็ทำท่าทีลำบากใจ แต่สุดท้ายก็เลือกจะขายทาสคนนี้ ก่อนที่ชาวบ้านจะเริ่มทำการประมูล คนแรกตั้งราคาที่สองร้อยดอลลาร์ ก่อนคนอื่นจะค่อยๆเพิ่มราคา เพื่อซื้อแข่งกัน จนตอนนี้ราคาประมูลก็ปาไปสี่ร้อยดอลลาร์ และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครให้มากไปกว่านี้ เลยปิดราคาไปที่สี่ร้อยดอลลาร์ ควินซี่รับเงินมา พร้อมยื่นเอกสารทาสของเขาให้เจ้านายใหม่ไป ก่อนจะขอดื่มย้อมใจชิวๆ แต่ถึงขนาดขายทาสไปเรียบร้อย เจสันก็ยังเดินมาขอร้องอยู่ ควินซี่ไม่อยากถูกกดดัน เลยเดินหนีออกจากร้านไป ไม่กล้าหันมามองทาสตัวเองด้วยซ้ำ กระทั่งในคืนนั้น ระหว่างที่นายใหม่กำลังนั่งฝอยกับเพื่อนๆ เล่าเรื่องที่เขาซื้อทาสมาในราคาสี่ร้อยดอลลาร์ ในเวลาเดียวกันนั้น ทาสอีกคนก็วิ่งหน้าตั้งมาบอกว่านายเจสัน ทาสคนใหม่ที่เจ้านายเพิ่งซื้อมานั้น หายไปเรียบร้อยแล้ว เท่านั้นแหละไม่ต้องสงสัยเลย เพราะตอนนี้เจสันอยู่กับควินซี่ นั่งหัวเราะจนน้ำตาร่วง สะใจมากที่หลอกชาวบ้านได้ เพราะอันที่จริงแล้ว พวกเขาน่ะเตรียมกัน ควินซี่ไม่ได้จะขายเจสันแต่อย่างใด แต่นี่เป็นการวางแผนล่วงหน้า ทำการแกล้งขายรับเงินชิ่งหนี ได้เงินฟรีไม่ต้องเสียทาส และพวกเขาก็ทำเช่นนั้นวนไป ออกเดินทางไปตามเมืองต่างๆ เพื่อทำทีขายทาสเจสันแบบเนียนๆ จากเมืองหนึ่งก็ไปเมืองหนึ่ง รับเงินไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยดอลลาร์ สูงสุดอยู่ที่แปดร้อยดอลลาร์ เรียกได้ว่ามิจฉาชีพดีๆนี่แหละ เจสันเก่งเรื่องการแสดงเกิน ตีหน้าเศร้า ตอนเจ้านายน่ะขายเขา แต่สุดท้ายก็หาทางหนีทีไร่ มานั่งคิกคักกันเหมือนเดิม พวกเขาทำเป็นมืออาชีพ เปลี่ยนชุมชน เปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครจับได้ ส่วน skill การแสดงของเจสันมันก็ up level ขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นพวกเขาคุยกันว่าเงินที่รวบรวมได้ตอนนี้ที่เราฝากไว้ที่ธนาคารชิคาโกตอนนี้ปาไปแล้ว หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เศรษฐีดีๆนี่แหละแต่นักแสดงอย่างเจสันที่เป็นตัวหลักในการหาเงินเขาก็มักจะขอร้องควินซี่ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องให้เขาถอดเสื้อโชว์เรือนร่างแล้วเพราะว่าเขารู้สึกอายมากรีบๆขายไปเถอะควินซี่ที่ฟังก็หัวเราะกระทั่งหลายวันต่อจากนั้นทั้งสองก็เดินทางไปที่แคนซัสซึ่งรอบนี้นักแสดงใหญ่อย่างเจสันก็ไม่ต้องเดินให้เมื่อยมีลาตัวเล็กๆให้ขี่ก่อนจะมานั่งพักกันทั้งสองวางแผนกันใหม่เจสันพยายามถามอยู่ตลอดว่าเงินตอนนี้ยังเก็บอยู่ดีไหมและจะให้ควินซี่สลับมาเก็บไว้ที่เขาบ้างระหว่างหารือกันนั้นก็มีพ่อค้าทาสที่สัญจรผ่านมาพร้อมลากทาสอีกหลายชีวิตที่ถูกล่ามโซ่ตรวนเดินร้อนๆอย่างอนาจใจเจสันที่เห็นแบบนั้นก็สงสารมากมองดูทาสที่ถูกกระทำราวกับว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์พ่อค้าทาสที่มองไม่เห็นพวกเขาเลยสั่งให้ทุกคนหยุดเดินทำให้ทาสก็ได้มีเวลาพักก่อนเจ้าตัวจะตรงมาหาควินซี่ควินซี่ส่งซิกให้เจสันทำท่าทีไปดูแลม้าทำตัวให้เหมือนทาสชายคนนี้ตรงเข้ามาทักถามว่าจะไปที่ไหนกันควินซี่ตอบมั่วๆว่าเขาจะไปดินแดนเสรีชายคนนี้เลยเล่าว่าเขาเพิ่งมาจากตรงนั้นตรงนี้และเพิ่งจัดการทาสที่ทำการหลบหนีไปพอพูดจบก็จะขอซื้อทาสต่อจากควินซี่ควินซี่บอกทันทีว่าทาสของเขาไม่ได้มีไว้ขายแต่ดูเหมือนว่าชายคนนี้อยากได้มากต่อราคาเพิ่มราคาไปเรื่อยๆแม้ว่าควินซี่จะ say no ก็ตามซึ่งพ่อค้าทาสก็ได้เป็นหัวเราะค่อยๆเอามือไปซับเหงื่อในระหว่างที่เขาเอามือล้วงรักแร้ไปนั้นทำให้จังหวะนั้นแหละควินซี่ก็ควักปืนออกมาก่อนเลยรู้ทันว่าไอ้หมอนี่กำลังจะล้วงหยิบอาวุธใช่ไหมควินซี่สั่งให้เขาอย่ามาเล่นแย่แถวนี้รีบๆจากไปซะเพราะว่าทาสคนนี้เขาไม่ได้มีเอาไว้ขายชายคนนี้ที่เห็นว่าควินซี่รู้ทันเลยรีบเดินจากไปไปสั่งทาสตัวเองให้ออกเดินทางต่อลากจูงพวกเขาเหมือนหมูเหมือนหมาต่างจากเจสันมากๆพอเห็นคนเริ่มเล่นเหลี่ยมเจสันก็กลัวอยากให้ควินซี่วางแผนใหม่เขามองว่าเราไม่ควรเดินทางที่ชุมชนแคนซัสแต่ควินซี่ก็ไม่คิดมากบอกว่าเราก็ผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นมิสซูรีเคนตักกี้แต่พวกนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้เจสันเริ่มไม่มั่นใจคิดว่าเราควรไปที่ชิคาโกไปถอนเงินของพวกเราออกมาแล้วคิดเกมกันใหม่เจสันพยายามให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนเพราะคิดว่าเกมนี้พวกเรายังเล่นต่อได้เรายังทำเงินจากมันได้มหาศาลและแน่นอนว่าเจสันเป็นนักแสดงใหญ่เป็นตัวทำเงินของเขาควินซี่ก็ต้องรับฟังหาตรงกลางร่วมกันหากพรุ่งนี้เจสันยังยืนยันคำเดิมเราค่อยวางแผนกันใหม่จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อเพื่อไปยังบริเวณชุมชนในเมืองแคนซัสทำให้เจสันก็รู้เลยว่าควินซี่นั้นเอาอีกแล้วเตรียมจะวางแผนขายเขาอีกแล้วจากนั้นพวกเขาก็มาถึงในย่านเขตชุมชนมาถึงปุ๊บก็ตกใจปั๊บเพราะที่นี่ไม่เหมือนที่ที่พวกเขาเคยไปดูเหมือนว่าที่แคนซัสนั้นเสียงเริ่มแตกเริ่มมีการเปิดโหวตให้ทาสเป็นอิสระอีกเสียงมองว่าทาสยังคงเป็นทาสต่อไปซึ่งพอก้าวเท้ามาในเมืองปุ๊บเจสันก็ต้องตีสองหน้าทำการแสดงปั๊บในตอนนั้นหญิงสาวที่ฟังชุมนุมอยู่นั้นเธอก็หันมามองหน้าควินซี่ไม่หยุดโดยที่ทั้งสองยังไม่ทันรู้ตัวส่วนทั้งสองคนก็ตรงมาหาโรงแรมแต่ด้านหน้าโรงแรมนั้นมีผู้ผู้ชายแต่งตัวดูดีเข้ามาทักทายเขาถามว่าเขามาจากที่ไหน พอรู้ว่ามาจากมิสซูรีอยู่ๆพวกเขาก็ยื่นเงินให้ห้าดอลลาร์อย่างง่ายดายพอเป็นแบบนี้ก็หวานหมูเลยเจสันบอกว่าให้ควินซี่ลองทักทายแล้วบอกว่าเรามาจากมิสซูรีอีกสิรอบนี้อาจจะได้ตังค์อีกก็ได้แต่ที่ไหนได้ได้ทีนมาแทนไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันระหว่างที่ควินซี่กำลังโดนสอยจนร่วงอยู่นั้นสาวงามคนแรกก็เดินตรงมาทักทำท่าทีเป็นห่วงเขาเข้ามาดูแลแล้วบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเมืองนี้ว่าที่นี่เสียงเริ่มแตกพวกเรากำลังเปิดโหวตระหว่างเลิกทาสกับให้ทาสเป็นทาสเหมือนเดิมและที่เขาได้ห้าดอลลาร์นั้นนั่นเป็นการซื้อคะแนนเสียงต่างหากขอให้เขาระวังเนื้อระวังตัวให้ดีเท่านั้นแหละเจสันก็เล่นใหญ่ทำท่าที่กลัวควินซี่พอฟังแบบนั้นแม่สาวงามก็เล่นใหญ่กว่าร้องห่มร้องไห้ที่ควินซี่โหดร้ายทารุณทำลายทาสก่อนจะร้องไห้สะอื้นเดินจากไปทำให้ทั้งสองก็งงเจสันถามทันทีว่าเมื่อตะกี้นี้เธอเอาเงินห้าดอลลาร์ไปแล้วใช่ไหมควินซี่ที่จับดูก็เพิ่งจะรู้ว่าเธอเอาเงินไปแล้วจริงด้วยงงมากทำได้ยังไงเจสันบอกทันทีว่าไม่เห็นจะน่างงตรงไหนเธอก็อาศัยจังหวะตอนเธอร้องไห้และก็ล้วงกระเป๋าเขายังไงล่ะบอกได้คำเดียวว่าสาวสวยคนนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนซึ่งนี่ก็เริ่มตกค่ำพวกเขาต้องมาหาที่พักแต่เจ้าของโรงแรมที่เห็นว่าเขานำมากับทาสเลยจะไม่เปิดห้องให้ควินซี่พยายามอธิบายบอกว่าเขาจะให้ทาสของเขานอนที่พื้นแบ่งชนชั้นให้ชัดเจนแต่ถึงเช่นไรที่นี่ก็ไม่ต้อนรับคนดำพร้อมเหยียดสีด้วยซ้ำพอเป็นแบบนี้ก็ต้องหารือกันใหม่ควินซี่ขอร้องให้เจสันไปนอนที่โรงนาก่อนแค่คืนเดียวเท่านั้นเราค่อยออกเดินทางกันต่อแน่นอนว่าเจสันรู้ตัวว่าเขาไม่ใช่ทาสเขาก็ต้องไม่ยอมอยู่แล้วยืนเถียงกันงอแงเหมือนเด็กที่ควินซี่จะต้องได้นอนเตียงดีๆแต่ให้เขาไปนอนที่โรงนาคอกม้านี่นะแถมควินซี่ที่ไม่อยากเดินไปล้วงกระเป๋าตรงอานม้ากลัวทุกคนจะรู้ว่ามีกระตังเลยจะยืมเงินเจสันก่อนและสุดท้ายเจสันก็ต้องมานอนตรงคอกม้าเขาที่กลัวโป๊กลัวคนอื่นจับได้เลยต้องทำการล่ามโซ่ตัวเองเอาไว้ประหนึ่งว่าเขาน่ะเป็นทาสจริงๆแต่ในตอนนั้นดันมีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งแทรกขึ้นมาบอกว่าเธอเห็นนะที่เขาน่ะล่ามโซ่ตัวเองเจสันตกใจมองหาต้นตอของเสียงแต่ต้นตอของเสียงก็ไม่ปรากฏตัวสักทีเขาเลยพยายามพูดให้เธอน่ะปรากฏตัวหน่อยจนสุดท้ายเธอก็โผล่หน้าออกมาพอเห็นใบหน้างดงามของเธอนั้นเขาก็ไปต่อไม่เป็นยิ้มไม่หุบเธอโชว์ให้ดูว่าเธอก็ถูกโซ่ตรวนแต่ต่างจากเขาเพราะว่าเขาล่ามตัวเองบอกว่าเธอกำลังจะถูกขายในวันพรุ่งนี้และเธอไม่เคยถูกขายมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่เธอต้องจากบ้านมาบอกว่าเธอน่ะกลัวมากเท่านั้นแหละเจสันที่ฟังก็เดินไปปิดประตูใส่กลอนทันทีตรงขึ้นไปชั้นบนปลอบใจเธอเธอเล่าให้ฟังว่านายน้อยของเธอสนิทกันมากเราโตมาพร้อมกันแต่เมื่อนายน้อยโตขึ้นอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปภรรยาของนายน้อยต้องการให้เขาน่ะขายเธอเธอรู้ดีว่าตัวนายน้อยเองก็ไม่ต้องการทำเช่นนั้นแต่เขาไม่สามารถขัดคำสั่งภรรยาได้เจสันที่ฟังก็สงสารเธอจับใจก่อนจะปลอบใจด้วยการพาเธอไปขึ้นสวรรค์มาที่ควินซี่เขานี่ก็ชิลเวอร์อาบน้ำแช่อ่างอย่างสบายใจร้องรำทำเพลงอยู่คนเดียวแต่ตอนนั้นตรงหน้าประตูห้องดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นมีคนพยายามงัดห้องเขาใช้ไม้แง้มเข้ามาและเอาไม้อันนั้นจะมาจิกเสื้อเข้าไป ควินซี่ที่มองผ่านกระจกตัวเขาก็เริ่มรู้ตัวเนียนๆร้องเพลงไปก่อนแอบมองดูพฤติกรรมตรงหน้าประตูร้องเพลงไปด้วยย่องเบาไปด้วยเขาก็ทำการกระชากไม้ทำให้จอมโจรก็ปรากฏตัวเธอเป็นสาวงามที่จิกเงินเข้าไปห้าดอลลาร์ตอนแรกแต่รอบนี้ตามมาจิกถึงห้องควินซี่ที่เจอไปรอบแรกรอบเดียวเขาก็รู้ตัวจับเธอขังเอาไว้ในห้องเช็ดหน้าเช็ดตาถามว่าเธอจำเขาไม่ได้จริงหรอตอนเย็นที่ผ่านมาเธอก็จิกเงินเขาไปแล้วหนหนึ่งแล้วรอบนี้จะมาเอาอะไรอีกซึ่งเธอก็ไม่ตายไม่ง่ายๆบอกว่าเธอรู้ความลับของเขากับทาสเธอคิดว่าเธอดูออกว่าทั้งสองมีอะไรซ่อนอยู่และหากเขาไปแจ้งนายอำเภอเรื่องที่เธอเนี่ยขโมยของเธอก็จะแจ้งนายอำเภอเหมือนกันเรื่องที่เขาสองคนเป็นมิจฉาชีพก่อนจะใช้มัญญาหญิงพูดจาหอมหวานกับเขาแนะนำตัวบอกว่าเธอมีชื่อจินเจอร์เธอจะยอมคืนเงินให้แต่ขออาบน้ำแร่แช่น้ำนมก่อนแล้วกันพอพูดปุ๊บเธอก็เปลืองผ้าต่อหน้าเขาลงไปแช่น้ำกับเขาและไม่ต้องเดาว่ามันจะจบยังไงกระทั่งเช้าวันต่อมาเจสันก็ดีดาหลังจากได้จูจีกับสาวไม่ต่างจากควินซี่ที่อารมณ์ดีมารับเจสันเจสันไม่รู้ว่าเขานั้นมากับจินเจอร์เลยเมาส์มอยเหมือนเพื่อนมันฝูงพอหันไปเจอจินเจอร์เท่านั้นแหละเขาก็ทำการแสดงแทบไม่ทันรีบขอรับขอรับนายท่านทำตัวเป็นทาสทันทีแต่ควินซี่ก็รีบบอกว่าจินเจอร์รู้ความจริงเรื่องเราหมดแล้วและนี่ถือเป็นการเปิดตัวหวานใจทำให้เจสันก็เริ่มตึงแอบไม่พอใจที่ควินซี่คบหากับมิจฉาชีพแต่ยินเช่นนั้นจินเจอร์ก็ทำงอนตุ๊บป่องเดินตึงตั้งหนีทั้งคู่ไปซึ่งควินซี่ก็ปล่อยไว้ก่อนค่อยตามไปง้อวางแผนเรื่องการค้าทาสว่าเราจะรับเงินแล้วไปจากที่นี่ทันทีซึ่งนักแสดงหลักอย่างเจสันก็มีข้อต่อรองมาอีกแล้วรอบนี้ยินดีจะทำงานให้แต่มีข้อแม้ว่าควินซี่ต้องซื้อสาวคนนั้นให้เขาบอกว่าเขาพบเธอเมื่อคืนนี้เธอกำลังจะถูกขายและควินซี่นั่นแหละที่ต้องเป็นคนซื้อเธอให้เขาที่ควินซี่มีแฟนได้แล้วทำไมตัวเขาจะมีไม่ได้และเขาจะนำเงินส่วนแบ่งของเขาเพื่อให้ควินซี่ไปซื้อเธอมาควินซี่ที่ต้องทำตามเขาก็ตกลงตามนั้นก่อนทั้งสองจะนับเงินที่เหลืออยู่ที่ตอนนี้รวมได้ประมาณ หกพัน ดอลลาร์และคิดว่าหากจบจากเมืองนี้เราจะเปลี่ยนเกมเราจะทำงานแบบใหม่วางแผนเกษียณกันได้แล้วจากนั้นก็ถึงเวลาประมูลค้าทาสเริ่มต้นที่นาโอมิสาวงามหวานใจของเจสันเธอเป็นทาสแรกแย้มร่างกายแข็งแรงราคาประมูลเริ่มต้นที่สี่ร้อยดอลลาร์แต่ชาวบ้านหลายคนอยากได้ประมูลแข่งกันปาไปแล้วหกร้อยดอลลาร์เรียบร้อยควินซี่ที่รับปากเจสันมาเขาก็ต้องประมูลสู้จนจินเจอร์ก็งงว่าเขาจะสู้อะไรเยอะขนาดนั้นเขาเลยบอกว่านี่เป็นของขวัญสำหรับเจสันเพื่อนของเขาและมันเป็นเงินของเจสันเองก่อนจะประมูลแข่งคนอื่นไปจบที่ราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์ซึ่งพอซื้อขาดเรียบร้อยนายน้อยของนาโอมิก็ต้องส่งเอกสารประจำตัวเธอให้กับควินซี่ไปและดูท่าทีของเขาลำบากใจในการขายเธอมากๆขอให้ควินซี่ดูแลเธอให้ดีๆเขาเลยรับปากและพูดประชดว่าเขาจะใช้งานเธอให้คุ้มค่าแน่นอนจากนั้นก็ถึงคิวของเจสันเจ้าหน้าที่เริ่มทำการประมูลแต่ระหว่างกำลังประมูลแข่งกันอยู่นั้นในตอนนั้นผู้คนก็เริ่มแตกตื่นมีเสียงดังคึกโครมดังมาจากด้านหลัง ที่มีชายกลุ่มหนึ่งท่าทางน่ากลัวมากๆยิงปืนขู่และขี่ม้าตรงมาที่นี่ชาวบ้านที่เห็นก็กรีดกราดเกรียวกราวบอกถึงความน่ากลัวของชายกลุ่มนี้เลยพากันหาที่หลบซ่อนซึ่งชายกลุ่มนี้ที่มาถึงก็ยิงปืนเปียงปังบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่รอการโหวตเรื่องของการเลิกทาสแต่อย่างใดใช้อำนาจและใช้อาวุธประกาศปล่อยทาสในชุมชนให้เป็นอิสระทันทีเท่านั้นแหละทาสก็ร้องเฮร่วมใจรีบหาม้าหาเกวียนเดินทางออกไปจากที่นี่แต่ดันดึงเจสันไปด้วยทำให้เควนซี่ก็งงไปเลยได้แต่มองเจสันตาปิบๆพอเห็นเช่นนั้นเขาก็จะรีบตามไปรับเพื่อนมายังคอกม้าพร้อมเรียกหาจินเจอร์แต่ว่าเธอก็หายไปไหนไม่รู้ไม่ปรากฏตัวเขาเลยฝากคนดูแลคอกม้าให้แจ้งกับเธอว่าเขาไปจากที่นี่แล้วก่อนจะรีบตามเจสันออกไปแต่ด้วยความที่กวนคนทาสได้รับอิสระพวกเขาก็รีบไปไวมากๆเควนซี่ยังตามไม่ทันตามรอยเท้าตามม้าเป็นวันๆพอตกค่ำอีกวันนั้นระหว่างที่เขาดื่มน้ำดื่มท่าเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ตรงมาจากด้านหลังก่อนจะมีชายคนหนึ่งเข้ามาชาร์จตัวเขาเอาอาวุธขึ้นมาจี้พูดจาภาษาบางอย่างเหมือนชนเผ่าอินเดียแดงเควนซี่ที่ฟังไม่ออกก็ไม่เข้าใจแถมโจรด้านหลังก็แปลให้บอกว่ามีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดแต่อยู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังลั่นเพราะที่จริงแล้วเขาคือเจสันที่แต่งตัวเป็นอินเดียแดงหัวเราะอย่างสะใจที่ได้เห็นเควนซี่กลัวจนตัวสั่นเควนซี่เองที่โดนหยามโดนหัวเราะเยาะก็พยายามตั้งสติสงบอารมณ์ถามโน่นถามนี่ว่าเจสันเอาชุดนี้มาใส่ได้อย่างไรเขาเลยบอกว่าเขาซื้อมาตอนแยกจากทาสคนอื่นส่วนนาโอมิหวานใจของเขาเธอเดินทางไปพร้อมครอบครัวของเธอเควนซี่คงคาใจเรื่องภาษาที่เขาพูดเมื่อตะกี้นี้ขอให้เขาพูดอีกสักรอบแต่แน่นอนว่ามันเป็นภาษามั่วพูดสองรอบก็ไม่เหมือนเดิมเควนซี่เลยเขาจำลองเผื่อจะนึกประโยคนั้นออกอาศัยจังหวะที่เจสันทำท่าทางจำลองด้วยการแก้แค้นผลักเขาล่วงแมะลงน้ำไปก่อนจะหัวเราะอย่างสะใจเอาคืนและทั้งสองก็ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอกันได้มาร่วมงานกันอีกครั้งซึ่งตอนแรกที่เกือบซวยแยกจากกันแต่เควนซี่ก็ยังไม่จบคิดว่าเราต้องกลับไปที่มิสซูรีแต่เจสันก็ค้านว่าเราไม่ควรกลับไปที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเรากินเงินชาวบ้านมาเพียบกลับไปก็มีแต่ทีนกับทีนแต่เป้าหมายของเควนซี่คือต้องการใช้ทางนั้นเป็นทางผ่านตรงไปยังชิคาโกแต่เจสันก็ไม่อยากเอาด้วยบอกว่าเราควรจะเลิกได้แล้วไหนเราจะไปทำอย่างอื่นไม่ใช่หรอเควนซี่พยายามต่อรองขอร้องอีกรอบรอบเดียวเท่านั้นจบรอบนี้เราจะเริ่มต้นหางานกันใหม่เจสันเองไม่ยอมเหมือนกันรอบแรกก็เกือบซวยเกือบไม่รอดก่อนจะทวงเงินที่เควนซี่ยืมเข้าไปบวกลบคูณหารรายได้รวมๆยอดเงินคงเหลือว่าต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้พอพูดถึงเงินปุ๊บเควนซี่ก็นึกขึ้นได้รีบหยิบเงินในกระเป๋าตังค์มานับก่อนจะร้องตัวเฮียด้วยความตกใจเพราะว่าเงินในกระเป๋าของเขามันหายไปหมดเกลี้ยงมีจดหมายเขียนขอโทษเอาไว้ลงชื่อจินเจอร์ที่เควนซี่เสียเหลี่ยมให้เธออีกแล้วถูกเธอตบตาและเจ๊กเงินไปเรียบร้อยแบบที่เขาก็ไม่รู้ตัวพอเป็นแบบนั้นเจสันก็ร้องไห้โฮกที่ตูสาทำงานทำการแสดงแทบตายแต่ไอ้บักปอบนี่เสียท่าให้สาวหมดเลยไม่กอดหลังจากสิ้นเนื้อประดาตัวปุ๊บรอบนี้หาเงินกันใหม่เริ่มต้นกลับมาที่มิสซูรี ทำการแสดงอีกรอบมายังชุมชนที่คิดว่าตนยังไม่เคยทำการแสดงมาก่อนเล่นแบบเดิมเป๊ะๆทำท่าทีขายเจสันส่วนเจ้าตัวก็ขอร้องนายท่านอย่าขายฉันเลยอย่าขายฉันเลยตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแต่ในตอนนั้นกลับมีชาวบ้านคนหนึ่งแสดงตนจำได้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันไงพ่อค้าทาสที่เคยเสนอซื้อเจสันสองร้อยดอลลาร์เมื่อใต้ต้นไม้นั่นฟังเช่นนั้นทั้งคู่ก็เออเหลอเลยรีบแก้ตัวทันทีจำคนผิดหรือเปล่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนพอเห็นท่าไม่ดีปุ๊บเขาก็เรียกเจสันให้ไปจากที่นี่แต่ถึงเช่นนั้นก็มีคนอยากได้ตัวเจสันเสนอราคาไปที่สี่ร้อยดอลลาร์เควนซี่ที่เพิ่งเสียเงินหมดเกลี้ยงเขาก็อยากได้เงินใหม่เลยตกลงจะขายทำให้เจสันก็ไม่พอใจลั่นหมัดใส่เพื่อนรักไปหนึ่งทีเจองี้ก็ตะลุมบอลตีกันเองซะงั้นจนชาวบ้านก็วางเดิมพันทันทีว่าใครจะชนะระหว่างเจ้านายกับทาสซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่ที่ซัดกันหนวกมาด้านนอกก็เพิ่งจะตาสว่างคิดได้ว่าเราไม่ควรซัดกันเองตั้งสติจะไปจากที่นี่แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะถูกชาวบ้านล้อมวงเอาไว้พร้อมนายอำเภอที่มาจับข้อหาหลอกลวงมิจฉาชีพพวกเขาทำโทษเควนซี่จับตัวเขาไปขังส่วนเจสันที่ไม่มีเจ้านายก็ถูกเขาคอกไปขายแม้ว่าเขาจะพยายามบอกทุกคนว่าเขาไม่ใช่ทาสเขาเป็นอิสระเช่นเดียวกับพวกท่านแต่แน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อชาวบ้านล้อมวงมาตืบเขายัดเขาเข้าคอกในคอกที่เต็มไปด้วยทาสซึ่งดูเหมือนว่าจะเต็มไปด้วยทาสที่หนีมาจากแคนซัสหนึ่งในนั้นมีนาโอมิอยู่ด้วยที่ถูกกักขังเอาไว้และหรือนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของเจสันที่เขาอาจจะกลายเป็นทาสจริงๆหลายสัปดาห์ต่อมาระหว่างที่ควินซี่ถูกขังอยู่นั้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าภรรยาของเขามาเยี่ยมฟังแบบนั้นก็ตกใจเพราะว่าเขาไม่มีเมียนี่หว่าไม่นานเจ้าหน้าที่ก็พาภรรยาที่บอกมาเจอเขาและนั่นไม่ใช่ใครที่ไหนเธอคือจินเจอร์แม่สาวตัวดีไม่รู้รอบนี้มาไม้ไหนมาถึงก็ร้องห่มร้องไห้ทำท่าทีแบกท้องโตมาด้วยจะขอกอดสามีให้หายคิดถึงแต่ควินซี่ที่เดินเธอสูบหมดเนื้อหมดตัวเขาก็ไล่เธอไปจากที่นี่พร้อมด่าทอเธอส่วนเธอก็เล่นใหญ่เหมือนเดิมร้องห่มร้องไห้โฮเรียกผัวจ้าผัวจ๋ามากอดเจ้าหน้าที่ที่เห็นความเย็นชาของเขาก็สั่งให้เขามากอดภรรยาของเขาซะซึ่งกอดรอบเดียวไม่พอเธอก็ดึงมากอดสองสามรอบควินซี่ที่เอียนจะแย่เขาก็ไม่ชอบที่เธอตลกตะแลงกับเขาไล่เธอไปจากที่นี่เท่านั้นแหละเธอก็แหกปากร้องห่มร้องไห้ที่สามีใจร้ายจังแล้วต่อไปนี้ลูกของเราคลอดมาเด็กต้องขาดพ่อแน่เลยก่อนจะร้องไห้เสียใจวิ่งออกไปควินซี่ที่รำคาญเขาก็สบถหยาบคายลำพังแต่ในตอนนั้นเขาได้ไปจับอะไรแข็งๆบางอย่างในกระเป๋าเสื้อซึ่งนั่นคือกุญแจห้องขังที่จินเจอร์แอบยัดใส่เสื้อของเขาไว้พอล้วงดูอีกข้างก็พบว่ามีเงินจำนวนหนึ่งที่เธอใส่ไว้เช่นกันเท่านั้นแหละเขาก็เข้าใจแผนการของเธอทันทีที่จินเจอร์ฉลาดเหลือล้นทนเหลือหลายพอเป็นเช่นนั้นเขาก็รอดออกมาจากห้องขังได้รีบมาหาหวานใจยอดจอมโจรของเขาเธอเล่าให้เขาฟังว่าเธอตามหาเขาเจอเพราะเห็นข่าวของเจสันในหนังสือพิมพ์ที่ถูกจับกุมและประกาศค้าทาสเธอเลยตามมาที่นี่ควินซี่เลยบอกว่าเขากับเจสันรู้จักกันมานานเขาเจอเจสันครั้งแรกตอนนั้นเจสันไม่ใช่ทาสเขาเป็นคนมีการศึกษาเป็นคนร่ำรวยคนหนึ่งเขาขายม้าให้เจสันแต่ม้าที่เขาขายไปนั้นเขาขโมยมาจากนายอำเภอทำให้เขาสองคนก็ไม่รอดระหว่างถูกจองจำเราก็ร่วมหัวกันเกิดเป็นแผนการค้าทาสปลอมๆขึ้นมาเจสันนั้นไม่ใช่ทาสแต่เป็นเพื่อนสำหรับเขา ฟังเช่นนั้นจินเจอร์ก็เข้าใจพร้อมชื่นชมที่เขาน่ารักเพื่อนก่อนเธอจะขอออกเดินทางไปด้วยแน่นอนว่าเขาเคยถูกเธอหลอกแล้วหลอกอีกหลอกซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนเขาเลยทำท่าทีไม่ไว้ใจเธอเลยถามเขาตรงๆว่าเขาไม่ไว้ใจเธอใช่ไหมซึ่งเขาก็ยอมรับแต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรหากเขายังไม่ไว้ใจเธอถึงเช่นไรเธอก็จะไปกับเขาตัดมาที่เจสันซึ่งตอนนี้เขาได้กลายเป็นทาสจริงๆเสียแล้วถูกล่ามโซ่ตรวนมาขายให้กับเศรษฐีซึ่งสถานที่นี้ก็ใหญ่โตมโหฬารมีทาสไม่ต่ำกว่าสิบรายพ่อค้าทาสหน้าเลือดเอาเขามาขายเพิ่มเสนอขายเจสันกับนาโอมิบอกว่าทั้งสองยังเป็นหนุ่มสาว present ใหญ่เลยว่าสองคนนี้ขยันขันแข็งอย่างนั้นอย่างนี้ร่างกายสมบูรณ์ครบถ้วนทำงานถึกทนซึ่ง present ขนาดนี้ทำไมเศรษฐีจะไม่ซื้อล่ะจัดการซื้อพวกเขาสองคนในราคาเก้าร้อยดอลลาร์ก่อนจะเรียกพ่อบ้านให้มาสอนงานให้ทั้งคู่แต่ตอนนั้นเจสันก็อยากคุยกับเศรษฐีเป็นการส่วนตัวรีบบอกออกไปว่าเขาน่ะไม่ใช่ทาสเขาไม่เคยเป็นทาสมาก่อนเขาเป็นอิสระมาตั้งแต่แรกครอบครัวของเขาอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ครอบครัวของเราไม่เคยเป็นทาสมาสี่ชั่วอายุคนได้ยินเช่นนั้นเศรษฐีก็อ้าปากค้างตกใจบอกว่านี่เป็นเรื่องบ้าที่สุดที่เขาเคยได้ยินเจสันเลยบอกว่าเขาจะหาทางติดต่อเพื่อนของเขาและจะนำเงินที่เศรษฐีซื้อเขามาคืนให้ขอให้เศรษฐีปล่อยตัวเขานาโอมิไปซะซึ่งยิ่งพูดเศรษฐียิ่งตกใจบอกเหมือนเดิมว่านี่เป็นเรื่องบ้าที่สุดที่เคยได้ยินมาก่อนจะควักอาวุธขึ้นมาและบอกว่าถ้าได้ยินอีกรอบฉันระเบิดตูดนายแน่ด่าทอเจสันเรียกเขาว่าไอ้มืดสารพัดสั่งลูกน้องให้เฆี่ยนตีเจสันให้มันหลาบจำให้มันรู้ที่ต่ำที่สูงมันจะได้รู้สกุลตัวเองว่ามันเป็นทาสเจสันที่ถูกเฆี่ยนตีถูกทารุณกรรมคุมขังครั้งแรกเขาก็เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจและเขาต้องกลายเป็นแรงงานทาสจริงๆทั้งๆที่ทั้งชีวิตไม่เคยเป็นมาก่อนตัดมาที่อีกชุมชนเราจะได้เห็นแรงงานทาสในตอนนั้นจินเจอร์กับควินซี่ทั้งคู่ปลอมตัวแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อตามหาพ่อค้าหน้าเลือดจะต่อยอดตามหาเจสันต่อไปซึ่งก็ถือว่ามาถูกทางเพราะนายจ้างคนนี้เพิ่งซื้อทาสมาจากพ่อค้าหน้าเลือดเลยเรียกทาสของเขาให้มาโชว์ตัวจินเจอร์กับควินซี่รุนมากว่าใช่เจสันหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยต้องหาเบาะแสต่อไปตามรอยพ่อค้าหน้าเลือดที่หาบเล่ไปขายทาสส่วนเจสันตอนนี้เขากลายเป็นทาสโดยสมบูรณ์เรียบร้อยกลางวันทำงานตากแดดกลางคืนเป็นบริกรเสิร์ฟอาหารให้เศรษฐีในตอนนั้นเขาทำงานพาดพ่อบ้านเลยให้เขาไปหาอุปกรณ์ที่เก็บอยู่ในโรงนาเขาเลยถือตะเกียงเข้าไปซึ่งเขาไม่เคยมาที่นี่มาก่อนก็บ่นพึมพำโน่นนี่ระหว่างที่เขากำลังหาของอยู่นั้นเขาก็สะดุ้งหวกตกใจกรีดลั่นที่ในห้องนี้มีชายแปลกๆสี่คนคล้ายชาวชนเผ่าพวกเขาถูกขังเอาไว้เจสันตกใจมากวิ่งแหกกระเจิงไปบอกทุกคนว่าที่โรงนามีมนุษย์กินคนอยู่ในนั้นแต่ดูเหมือนว่าทาสที่อยู่มาก่อนจะรู้ว่าพวกเขาเป็นชาวชนเผ่ามาจากแอฟริกาโดยแท้หลังจากตั้งสติได้เขาก็กลับเข้าไปในโรงนาอีกครั้งพ่อบ้านเล่าให้ฟังว่าพวกเขาทั้งสี่ถูกซื้อมาแบบผิดกฎหมายเพราะในอนาคตเศรษฐีจะทำการค้าม้าและชาวชนเผ่าทั้งสี่พวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องการเลี้ยงม้าเศรษฐีซื้อตัวพวกเขาจากแอฟริกามาที่นี่และซ่อนพวกเขาเอาไว้เพราะพวกเขาชอบเปลือยเปล่าซ่อนตัวในที่มืดหลังจากพ่อบ้านออกไปเจสันพยายามทักทายทั้งสี่แต่กลับไม่มีใคร สื่อสารภาษาอังกฤษได้เลยมาที่จินเจอร์กับควินซี่ตอนนี้ทั้งสองออกเดินทางไปตามบ้านเศรษฐีเพื่อตามหาพ่อค้าหน้าเลือดว่าเคยมาขายทาสที่นี่หรือเปล่าโดยรอบนี้ปลอมตัวเป็นนักแสวงบุญเล่าเรื่องโรคระบาดที่เขาเคยรักษาทาสคนหนึ่งแต่ทาสคนนี้หายตัวไปเกรงว่าจะไปแพร่เชื้อเลยจะขอดูแรงงานทาสของบ้านเศรษฐีว่าใช่ทาสคนที่เขาเคยรักษาหรือเปล่าพอเห็นว่าไม่ใช่เจสันพวกเขาก็จะขอตัวกลับแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเนียนจนบ้านเศรษฐีก็เชื่อกลัวเรื่องโรคระบาดถามทันทีว่าหากผู้แสวงบุญเคยรักษาทาสคนนั้นแล้วแบบนี้มียารักษาป้องกันให้พวกเราหรือเปล่าได้ยินเช่นนั้นมันก็เข้าทางเลยสิบอกว่าเราน่ะมียาแต่ราคาสูงหน่อยนะซื้อไหวหรือเปล่าเพราะว่ายานี่ป้องกันได้เป็นอย่างดีพอบอกราคาขวดละห้าร้อยดอลลาร์เศรษฐีก็ปิดกระเป๋าตังค์ทิ้งเพราะว่ามันแพงเกินไปแต่ภรรยาเศรษฐีที่กลัวมากก็สั่งให้สามีจ่ายไปเดี๋ยวนี้ก่อนทั้งคู่จะปลอมตัวทำเช่นนี้หลายบ้านเพื่อตามหาเจสันพร้อมหลอกขายยาไปในตัวส่วนเจสันก็ปรับตัวกลายเป็นทาสที่นี่ต้องทำงานตามคำสั่งซึ่งทุกครั้งที่เศรษฐีมีม้ามาก็จะให้ชาวชนเผ่าช่วยมาปราบม้าพยศให้และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชี่ยวชาญมากๆและในทุกๆคืนเจสันก็จะพยายามสื่อสารกับพวกเขาหาเครื่องแต่งกายหาเสื้อผ้ามาให้บอกวิธีการเอาตัวรอดไม่ต้องการให้พวกเขาถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้แบบนี้พยายามบอกให้พวกเขาหนีไปแต่พวกเขาก็ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เข้าใจในสิ่งที่เจสันบอกเจสันเลยทำท่าทางให้ดูเพื่อบอกให้พวกเขาหนีไปพอเห็นเจสันทำท่าทางทั้งสี่ชนเผ่าก็หัวเราะคิดว่าเจสันเล่นตลกให้ดูเจสันที่ทำท่าทางจนเหนื่อยเขาก็เริ่มหงุดหงิดจะสื่อสารยังไงดีวะเนี่ยเริ่มพูดภาษามั่วๆเมมิวกุมบ้าอะไรก็ไม่รู้เท่านั้นแหละอยู่ๆทั้งสี่ก็ลุกขึ้นตรงเข้ามาชาร์จตัวเจสันเขากลัวมากรีบถอยห่างแต่ที่ไหนได้ดูเหมือนว่าสี่สหายจะโค้งตัวทำท่าโค้งคำนับเพื่อเคารพเจสันต่างหากทำให้เจสันก็เหวอเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตัดมาที่ควินซี่กับจินเจอร์ทั้งสองยังคงใช้แผนเดิมปลอมตัวเป็นนักแสวงบุญมาแจ้งข่าวเรื่องโรคระบาดที่เคยรักษาให้ทาสซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะมาถูกที่เป๊ะๆในตอนนั้นเจสันที่ทำงานอยู่ก็เดินมาเรียกนายท่านทำให้จังหวะนั้นแหละทั้งสองก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแม้จะดีใจมากแต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้รีบบอกเศรษฐีทันทีว่าหมอนี่แหละเป็นโรคระบาดเศรษฐีที่เชื่อก็ให้บาทหลวงปลอมๆพาเจสันไปกักโรคทันทีซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เข้าทางทั้งสองดีด้ากันใหญ่ที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งดื่มฉลองกันอย่างสะใจไม่คิดเลยว่าควินซี่จะตามหาเขาเล่าว่าที่นี่แย่มากเหมือนเขาตกนรกทั้งเป็นแต่ก็โชคดีที่ได้อยู่กับหวานใจของเขาซึ่งควินซี่ก็บอกแผนการว่าเราต้องทำทีกักโรคสักวันสองวันเนียนๆกันไปก่อนจากนั้นเจสันก็พาควินซี่ให้มาดูอะไรบางอย่างก่อนจะตะโกนพูดจาภาษาแปลกๆพอจบประโยคปุ๊บสี่สหายชนเผ่าก็วิ่งถืออาวุธตรงมาหาควินซี่ควินซี่ที่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนก็ตกใจเจสันแนะนำลูกสมุนของเขาให้กับควินซี่รู้จักและบอกว่านี่อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ของเราในอนาคตโชว์ให้ดูว่าพอก็สั่งอะไรปุ๊บทั้งสี่สหายก็ทำตามอย่างไว ซึ่งเจสันก็มีเงื่อนไขใหม่บอกว่าหากจะพาเขาไปจากที่นี่ก็ต้องพาทั้งสี่ไปด้วยรวมไปถึงนาโอมิแฟนสาวของเขาเพราะว่าเขาไม่สามารถทิ้งคนเหล่านี้ได้ได้ยินเช่นนั้นเควนซี่ก็คิดหนักแค่จะพานายออกไปคนเดียวแค่นี้เนี่ยก็ยากแล้วนี่จะให้ถอดไปกันหมดแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงหลังจากนั้นเควนซี่ก็มาวางแผนกับจินเจอร์ในการพาตัวเจสันไปจากที่นี่ซึ่งเธอก็เสนอแผนการด้วยการที่เธอจะไปซื้อม้านำม้าไปซ่อนไว้ในป่าแล้วตัวเธอจะไปรอเขาที่เม็กซิโกซึ่งเควนซี่ลังเลมากเพราะหากให้เธอไปซื้อม้าให้เงินเธอไปหมดเลยกลัวว่าเธอจะเหลี่ยมใส่เขาอีกแต่ก็ต้องลองดูสักตั้งลองเชื่อใจเธอสักหนหลังจากวางแผนเรียบร้อยเขาก็กลับมายังบ้านเศรษฐีเพื่อมาทำทีกักตัวโรคให้เจสันรอเวลาข้ามคืนค่อยพาตัวเขาหนีเพื่อเป็นการถ่วงเวลาให้จินเจอร์ไปเตรียมม้าแต่พวกเขาที่เนียนกักโรคก็ชิลเวอร์นั่งดื่มนั่งนับเลขแต่หารู้ไหมว่าหน้าบ้านเศรษฐีตอนนี้มีชายขี่ม้ามาที่นี่ด้วยท่าทางเครียดและโกรธแค้นมากๆเศรษฐีไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเลยยิงขู่ดักไว้ก่อนซึ่งดูเหมือนว่าเป้าหมายของชายกลุ่มนี้ไม่ได้มาไม่ดีแต่อย่างใดแต่มาแจ้งข่าวให้เศรษฐีรู้ตัวต่างหากซึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องมิจฉาชีพในคราบนักแสวงบุญที่กำลังตามหาเพื่อนรักทาสของเขาเท่านั้นแหละมันก็โป๊แตกเศรษฐีจับได้และทำการเฆี่ยนตีเควนซี่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนขาวและมีอิสระแต่เรื่องนี้เศรษฐียอมไม่ได้ที่โดนหลอกสวมเขาเฆี่ยนตีเควนซี่แบบไม่ยั้งมือเจสันเองที่มองดูเพื่อนรักถูกกระทำเช่นนี้เขาก็รู้สึกแย่และเจ็บแทนก่อนตัวเขาจะทนไม่ไหวรีบตะโกนภาษาชนเผ่าเท่านั้นแหละแก๊งสี่สหายของเขาก็ออกมาจากโรงนามาพร้อมอาวุธเข้ามาชาร์จตัวคนขาวและจัดการคนเหล่านั้นแต่ในตอนนั้นไอ้พ่อค้าหน้าเลือดมันก็เตรียมจะคว้าอาวุธเพื่อจะมาเล่นงานควนซี่เจสันตัดสินใจกำจัดเขาด้วยน้ำมือตัวเองควนซี่ที่ไม่อยากให้เพื่อนรักทำอะไรแบบนั้นก็ห้ามเอาไว้ก่อนจะพาทุกคนหนีไปจากที่นี่ด้วยการขโมยม้าของเศรษฐีซึ่งพ่อบานก็ขอไปด้วยรวมๆตอนนี้สมาชิกของเขาก็เพิ่มขึ้นอัดกันแน่นรถม้าเกวียนออกไปและรีบไปตามเส้นทางที่จินเจอร์กับควนซี่วางแผนเอาไว้เร่งฝีเท้ากลัวนายอำเภอจะตามมาทันพอได้รับอิสระเช่นนี้พวกเขาก็ยิ้มร่าระหว่างทางรู้สึกดีใจยังบอกไม่ถูกกลิ่นอิสระมันช่างหอมหวานจริงๆจากนั้นพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่จินเจอร์ได้วางแผนเอาไว้ที่ควนซี่ให้เงินเธอไปทั้งหมดซื้อม้ามาทิ้งไว้ตรงนี้แต่เขาที่มองไปรอบๆกลับพบแต่ความว่างเปล่าอย่าบอกนะว่าเธอหักหลังเขาอีกแล้วแต่ที่ไหนได้พอมองออกไปยังบริเวณหนองน้ำเขาพบว่าเธอน่ะซ่อนม้าเอาไว้ให้มันได้พักตรงแหล่งน้ำต่างหากทำให้เขาก็มองเธอเปลี่ยนไปเริ่มไว้ใจเธอขึ้นมาบ้างจากนั้นเดอะแก๊งก็มุ่งหน้าเดินทางแสวงหาอิสรภาพตรงไปยังพรมแดนเม็กซิโกโดยมีจินเจนรออยู่พอเห็นการมาของพวกเขาเธอก็ตกใจกับจำนวนสมาชิกที่มาด้วยกันก่อนจะร่วมฉลองเฮฮากับชัยชนะและอิสรภาพพร้อมมิตรภาพใหม่ๆระหว่างเฮฮาอยู่นั้นเควนซี่ก็ปิ๊งไอเดียดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะมีเกมใหม่ที่ต้องเล่นด้วยการหารายได้เจสันเตือนก่อนเลยว่าถ้าขายทาสไม่เอาแล้วนะเพราะว่าเขาไม่อยากซวยอีกแล้วก่อนจะเสนอไอเดียใหม่ของเขาเหมือนกันไม่ได้เกี่ยวกับการค้าทาสและเป็นงานสุจริตเพราะในเมื่อตอนนี้เรามีชาวชนเผ่าที่เชี่ยวชาญเรื่องม้าเป็นอย่างมากฉะนั้นธุรกิจต่อไปคือการซื้อขายม้าแบบสุจริตจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เควนซี่ที่ต้องทำงานสุจริตเขาก็แอบเซ็งมันได้เงินช้าไป ทำให้เขากับจินเจอร์ก็เลือกจะไปตามทางของพวกเขาแบ่งเงินแบ่งรายได้กับเจสันเลือกเส้นทางมิจฉาชีพหรือวันดีคืนดีเขาจะมารับม้าในราคาถูกของเจสันเพื่อไปอัพราคาไปหลอกขายในราคาที่แพงก็เป็นได้เพื่อนกินนั้นหาง่ายแต่ถ้าเพื่อนตายให้ไปงานศพและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปเจ็ดดาวถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป